ด้วยเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 จำนวน 3,000 บาท และผ้าห่ม 2 ผืน 5. ชมรมนุ่7 ตำบลกำแพง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ
ที่แหลมต้นบงพุกนะครับตั้งแต่ปี 2505 นะครับพระองค์ท่านก็
ชัยคล้ายทับทิม รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษรองประ
ครับผม ที่นี่อร่อยหมดครับ
บอกแล้วอร่อย ใช่ค่ะไม่มีใครชาร์จแต่เพราะว่าไฟในบ้านมันไม่ได้ติดไม่อะไร รับช่วงต่อกำลังจะทำกันใช่ค่ะหนูเพิ่งกลับมารับช่วง
หลังอื่น
ตรงนั้นนะคะเขานึกว่าหนูโดนไฟคลอกเขาก็เลยเอาพยายามออกด้านข้างเพราะว่าความขึ้นอย่างนี้ตัวเองเปิด